สวัสดีครับนี่คือ TV 360 องศากับผมธนินวัฒน์พัฒนวีรคุณนะครับวันนี้เรามาดูภัยที่แฝงอยู่ในปัญหาหมอกควันไฟทางภาคเหนือครับ ตอนนี้ปัญหาหมอกควันไฟจากการเผาป่าเผาไร่เผานากำลังสร้างปัญหาให้กับคนในภาคเหนือตอนบนอย่างมากทีเดียวครับค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กกว่า 10 ไมครอนหรือ PM10 ดัชนีที่ใช้บอกความรุนแรงของปัญหาหมอกควันไฟทางภาคเหนือตอนบนล่าสุดวันนะครับพบเกินมาตรฐาน 120 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเพิ่มขึ้นมากถึง 5 จังหวัด 8 สถานีตรวจวัดนะครับมีผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนในจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่ลำปางน่านและพะเยาครับทำให้ม่านสีขาวที่หนาทึบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับมีฝุ่นละอองแขวนลอยอยู่เป็นจำนวนมากถ้าอากาศเปิดแล้วหมอกควันไฟนั้นระบายออกไปได้ความอันตรายคงมีไม่เท่าไหร่ครับแต่ถ้าอากาศปิดแถมกดให้หมอกควันไฟอยู่ที่ระดับพื้นดินพี่น้องชาวเหนือก็ต้องสูดหายใจเอาฝุ่นละอองจากการเผาเข้าปอดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับสภาพอากาศที่กักหมอกควันไว้เกิดขึ้นโดยฝีมือของมวลอากาศเย็นที่พัดพามาโดยความกดอากาศสูงจากจีนที่ยังแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนในช่วงเวลานี้เป็นระลอกระลอกครับอากาศเย็นโดยเฉพาะในตอนเช้านั้นเป็นอากาศที่หนักนะครับทำให้อากาศในระดับชั้นบนนั้นเกิดการจมตัวอัดฝุ่นละอองที่เกิดจากการเผาไม่ให้ระบายออกไปจากพื้นที่และเมื่อยิ่งมีการเผาเพิ่มมากขึ้นทุกวันละอองฝุ่นเหล่านี้ครับก็จะถูกกักและสะสมอยู่มากขึ้นอย่างนี้ครับที่คุณผู้ชมสัมผัสได้อย่างชัดเจนก็คือว่าทำให้เกิดสภาพฟ้าหลัวและทัศนวิสัยต่ำกว่า 1 กิโลเมตรนายสุรพงษ์สารปะโฆษกกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าต้องมีฝนมาช่วยชะล้างหมอกควันไฟเท่านั้นครับฝุ่นละอองจึงจะเบาบางลงได้แต่ข่าวร้ายก็คือความชื้นในอากาศภาคเหนือตอนบนตรงนี้มีน้อยมากทำให้ภาคเหนือตอนบนมีโอกาสที่จะมีฝนมาช่วยชะล้างฝุ่นละอองในระยะนี้ยากมากไปเลยนะครับสรุปก็คือว่าลักษณะอากาศที่กำลังเกิดขึ้นในภาคเหนือตอนบนตอนนี้ครับเป็นอุปสรรคต่อการคลี่คลายปัญหาหมอกควันไฟเป็นอย่างมากทีเดียวดังนั้นครับภาพฮอตสปอตหรือจุดความร้อนที่เกิดจากการเผาในที่โล่งมากมายในภาคเหนือตอนบนล่าสุดตอนนี้ครับจากการแปลภาพถ่ายดาวเทียมของอุตุนิยมวิทยาสิงคโปร์แบบนี้จึงน่าเป็นห่วงคุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวเหนืออย่างยิ่งถ้าเราไม่ช่วยกันหยุดเผานะครับ ส่วนตอนนี้เราจะมาดูกันต่อนะครับกับลักษณะอากาศของไทยในระยะนี้ครับ วันนี้ความเสี่ยงฝนและลมกระโชกแรงจะลดลงนะครับเหตุเพราะว่ามวลเย็นจากจีนที่แผ่ปกคลุมประเทศไทยได้อ่อนกำลังลงแต่อย่าวางใจนะครับโอกาสเกิดอันตรายยังมีอยู่ในอีสานกลางและตะวันออกครับ ความร้อนวันนี้ร้อนสุด 38 องศาอยู่ในภาคเหนือนะครับส่วนภาคใต้ลักษณะอากาศยังทรงๆตลอดทั้งสัปดาห์คลื่นฝั่งอ่าวไทยจะสูง 1-2 เมตรครับ จับตา 360 องศาวันนี้แจ้งเตือนคุณผู้ชมนะครับหมอกควันไฟทางภาคเหนือจะทำให้น้ำฝนมีอันตรายในระยะนี้โดยเฉพาะศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือจะทำฝนหลวงภาคเหนือตอนล่างในวันศุกร์นี้ถึงอังคารหน้าครับอย่าเพิ่งรองน้ำฝนมาไว้อุปโภคบริโภคนะครับเพราะฝนจะชะมลพิษในอากาศลงมาด้วยน้ำฝนอาจจะมีอันตรายครับชมยังสามารถติดตามข้อมูลและกิจกรรมต่างๆของรายการได้ที่ tv360cs3.com นะครับ เรามาตามกันต่อในช่วงของเรื่องเด่นเย็นนี้เลยนะครับเพราะนี่คือ TV 360 สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน